ก่ช้าโรคน้อยอายุยืน
อ๋อ อืม โรคยืน
แก่ช้า
แก่ช้า โรคน้อย
โรคน้อยอายุยืน
อายุยืน แล้วก็
มันแก่อยู่แล้วคนเนี่ย
ครับ
แต่ส่วนใหญ่ มันเร่งความแก่ เร่งความแก่ยังไงอะอารมณ์ เที่ยว กินเหล้า <laughs> ใช่ไหมล่ะเที่ยวกลางคืนใช่ไหมล่ะ แล้วก็ โห สารพัดแหละอารมณ์ไม่ดีก็แก่แล้ว อายุ ไม่ยืน
ไม่ยืน
ถ้าเรามานั่งสวดมนต์ภาวนาอยู่เนี่ยนะ <laughs> ห่างจากความรู้สึกใหม่ๆอาจ จะคิดมั่งละ ใหม่ๆเนี่ยปีสองปีเนี่ยคิดแน่นอน ถ้าไม่หยุดล่ะ เบาไหม
เบาครับ
เบา
ครับ
อายุยืนไหมยืน
ยืนครับ
เพราะไม่มีโรครบกวน ไม่มี อารมณ์โรครบกวนเลยอารมณ์ไม่ดีไม่มีกวนเพราะเราไม่รับ มนุษย์ไม่มีอะไรท่านบอกมีที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคแล้วก็เตรียมตัวตายแค่นี้ ตายแล้วเอาอะไรไป
ความรู้สึกครับ
เอาแต่ความรู้สึก
ครับ
พระพุทธเจ้าในอดีตกี่องค์มาแล้ว ท่านทิ้งบารมีไว้เนี่ยท่านไม่เอาไปด้วย ท่านเอาไปแต่ความรู้สึกคือไม่เกิด
ครับ
<laughs> แล้วโพธิสัตว์ในอนาคตอีกไกลอีกมีประมาณได้ที่ไหน ท่านก็ยังทิ้งไว้อยู่ รอที่จะรวมเป็นพุทธะ เราเป็นมนุษย์สามารถจะเอาคลื่นพวกนี้มาเป็นประโยชน์ได้
อ๋อ ครับ